สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ เกี่ยวกับแนวคิดเรื่องการเป็นที่รักของผู้คน เราจะดูผ่านบุคคลสองท่านที่แบบต่างยุคต่างสมัยเลย บทบาทก็ต่างกันมาก แต่ว่านะ กลับถูกจดจำในมุมที่ คล้ายๆกันอย่างน่าสนใจมากครับ อะไรคือเคล็ดลับหรือส่วนผสมสำคัญที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจคนเยอะแยะมากมายได้ ลองมาดูเรื่องราวของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือพระปิยมหาราชนะครับ กับอีกเรื่องคือน้องวิน อินฟลูเอนเซอร์การเงินรุ่นใหม่เลย
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าการให้เนี่ยในรูปแบบที่มันต่างกันมากๆเนี่ยนะคะ มันสร้างคุณค่าสร้างความผูกพันที่ยั่งยืนได้ยังไง โดยเฉพาะการให้ที่มันแบบพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยค่ะ เริ่มกันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก่อนนะคะ พระองค์ท่านทรงได้รับสมัญญานามว่าพระปิยมหาราช ก็คือมหาราชผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน และเราก็จะระลึกถึงท่านเป็นพิเศษในวันปิยมหาราช วันที่ 23 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่านค่ะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา เขาเน้นมากๆเลยนะครับว่า พระราชกรณียกิจสำคัญเลยที่ทำให้พระองค์ทรงเป็นที่รักมากๆ คือการเลิกทาส แต่ที่น่าสนใจคือ วิธีการที่ทรงทำแหล่งข้อมูลมีรายละเอียดเพิ่มไหมครับว่าทำไมวิธีที่ เรียกว่าละมุนละม่อมค่อยเป็นค่อยไปเนี่ย มันถึงส่งผลลึกซึ้งขนาดนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือมันต่างจากหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ ที่พอเลิกทาสปุ๊บ อาจจะมีความขัดแย้งรุนแรง สงครามกลางเมืองอะไรแบบนั้น แต่ว่าพระองค์ท่านทรงเลือกวิธีที่ค่อยเป็นค่อยไปจริง ๆ ค่ะ คือปรับแก้กฎหมายไปทีละขั้น ทีละสเต็ป ไม่ให้มันเกิดผลกระทบแบบแรง ๆ หรือความขัดแย้งใหญ่โตในสังคม สิ่งนี้มันเลยไม่ใช่แค่การปลดปล่อยทางร่างกายนะคะ แต่มันคือการมอบอิสรภาพ คืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้คน ซึ่งอันเนี้ยมันคือการให้อำนาจ ให้โอกาส ให้คนกำหนดชีวิตตัวเองได้จริง ๆ ซึ่งเป็นคนจำนวนมหาศาลเลยนะคะ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคม ครั้งใหญ่เลย แต่ทำแบบสันติวิธีมากๆค่ะ
ครับ โหการมอบอิสรภาพคืนศักดิ์ศรีให้คน นี่เป็นการให้ที่เปลี่ยนชีวิตจริง ๆ นะครับ สุดยอดเลย ทีนี้ ขยับมาที่เรื่องร่วมสมัยกันบ้างนะครับ น้องวิน เด็กหนุ่มอายุแค่ 15 เอง เพิ่งจากไปไม่นานแต่เรื่องของเขานี่ คนพูดถึงเยอะมาก น้องเป็นที่รู้จักในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ TikTok ครับ ให้ความรู้เรื่องบริหารเงินจัดการเงิน
ใช่ค่ะ คือเบื้องหลังชีวิตน้องวินก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ น้องต้องสู้กับมะเร็งตั้งแต่อายุแค่ 3 ขวบเองค่ะ ถึงจะรักษาหายแต่ก็มีผลกระทบระยะยาวจากการรักษาอยู่ อย่างเช่นปัญหาเรื่องหัวใจ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตทางร่างกายด้วยค่ะ
โห น่าทึ่งมากนะครับ คือแม้จะเจอเรื่องท้าทายสุขภาพขนาดนั้น แต่น้องกลับมีความคิดที่ ดูโตกว่าวัยมาก แหล่งข้อมูลเล่าว่าน้องเข้าใจเรื่องสัจธรรม ความไม่แน่นอนของชีวิตมากๆ ถึงขั้นเปรียบเทียบว่าตัวเองเหมือนมีระเบิดเวลาอยู่ในตัว แต่สิ่งที่น้องเลือกทำคือการให้ความรู้การเงิน มันก็น่าสนใจนะครับว่าทำไมเด็กที่เจอเรื่องยากๆแบบนี้ ถึงเลือกที่จะมาให้ความรู้การเงินกับคนอื่น แหล่งข้อมูลมีมุมมองเรื่องนี้ไหมครับ
อืม ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นว่าน้องวินน่าจะเข้าใจเรื่องความสำคัญของการบริหารต้นทุนที่เรามีอยู่ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่รวมถึงเวลา ความรู้ที่เรามีอยู่ด้วย การที่น้องเลือกมาแชร์ความรู้เรื่องการเงิน โดยเฉพาะไปเน้นเรื่องการเลี่ยงหนี้สิน เพราะว่าความเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกเนี่ย อาจจะมองได้ว่าน้องกำลังมอบเครื่องมือให้คนอื่น ให้เขาสามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินได้ หรือว่ารับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิตได้ดีขึ้น คล้ายๆ กับการมอบอำนาจในการจัดการชีวิตให้คนอื่นเหมือนกันนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนให้เครื่องมือให้เขาไปสร้างความมั่นคง สร้างอิสระในชีวิตตัวเองได้
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าจุดร่วมที่ทำให้ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นที่รักเป็นที่จดจำมันไม่ใช่แค่การให้ของนะคะ แต่เป็นการให้สิ่งที่มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตในระดับพื้นฐานเลย อย่างรัชกาลที่ 5 ก็ทรงมอบอิสรภาพ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ส่วนน้องวินก็คือมอบความรู้ แรงบันดาลใจเพื่อให้คนไปสู่อิสรภาพทางการเงิน จัดการชีวิตได้ดีขึ้น การให้แบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการเสริมพลังหรือ empowerment ให้กับผู้รับนะคะ
ครับ หลักการที่ว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนี่ ดูเหมือนจะยิ่งชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อการให้นั้นมันเป็นการให้เครื่องมือ ให้โอกาส ให้ผู้รับเขายืนได้ด้วยตัวเองกำหนดชีวิตตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ให้ของอย่างเดียว อืม
ถูกต้องเลยค่ะ การให้ที่มันสร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างความเป็นอิสระให้คนเนี่ย มันจะสร้างความผูกพัน ความทรงจำที่แบบลึกซึ้งยั่งยืนมากๆ อย่างพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 5 หรือว่าแรงบันดาลใจจากน้องวิน ที่มันยังส่งผลต่อผู้คนอยู่จนถึงตอนนี้ค่ะ
ครับ แล้วเรื่องของน้องวินนี่ก็ตอกย้ำเรื่องความไม่แน่นอนของชีวิตจริง ๆ นะครับ ไม่มีใครรู้เลยว่าเราจะมีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่กันแน่
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสำคัญนะคะ ให้เรากลับมาคิดทบทวนกันว่า แล้วเราจะใช้เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยยังไงให้มันมีค่าที่สุด เรากำลังสร้างต้นทุนหรือคุณค่าแบบไหนให้ตัวเอง ให้คนรอบข้าง แล้วพอถึงวันที่เราต้องไปจริง ๆ เนี่ย เราอยากให้คนจดจำเราในฐานะผู้ที่มอบอะไรไว้ให้กับโลกนี้ค่ะ
ครับ แหล่งข้อมูลทิ้งท้ายไว้น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า บางทีจุดเริ่มต้นอาจจะอยู่ที่การกลับมารักดูแลตัวเองให้ดีก่อน ทั้งร่างกายจิตใจพอเรามีต้นทุนข้างในที่มันแข็งแรงพอแล้วเนี่ย เราก็พร้อมที่จะแบ่งปัน พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆ ที่มันมีพลังเปลี่ยนแปลงให้คนอื่นต่อไปได้ เหมือนสร้างคุณค่าจากข้างในออกไปสู่ข้างนอกนั่นเองครับ